ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำ texture ของต้นบอนสีนะครับผม ก็จะทำการทำ material แล้ว render เป็น texture นะครับ เอาไว้ทำเป็น texture เป็นของตัวเองนะครับผม สามารถประยุกต์ใช้กับใบอื่นๆได้ด้วยนะครับ node ประมาณนี้นะครับผม มีแค่นี้ โอเค เราไปทำกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับ ให้เราสร้างรูปทรงของตัวต้น ต้นบอนมาก่อนครับ ก็ใช้ plane ก็ได้ครับ ในการขึ้นใบนะครับ ก็แบ่งครึ่งก่อน มันจะออกมาประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็จะทำการตัดเส้นให้เป็นรูปทรงของตัวเส้นของใบนะครับผมมันสามารถเอาไปทำได้หลายสีเลยนะครับ ตัวนี้ตัว texture ที่จะทำนี้นะครับ ขอตัดเส้นตัวบอนก่อนนะครับ ก็ดึงลงมาหน่อย สเกลมันยังไม่ต้องสนใจนะครับ เดี๋ยวเราทำทีหลังได้ตัดเส้นให้มันครบก่อนนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็สเกลแกน x นิดนึงนะครับผม สเกลแกน x ให้มันประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ตรงช่องสุดท้ายนี่กด Ctrl Shift D นะครับผม ก็ตัดเส้น ตัดเส้นให้เรียบร้อยนะครับผม แป๊บนึงนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จัดรูปทรงใบให้อ่าเป็นทรงต้นบอนนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับทำการเลือกเส้นกลางทั้งหมดเลยนะครับ กด A ก่อนก็ได้นะครับ เลือกทั้งหมดแล้วก็กด Alternate Shift เลือกเส้นตรงรอบนี้ออกนะครับ ก็จะได้เป็นเส้นทั้งหมดนี้มานะครับผม แล้วก็ให้ทำการ bevel นะครับ Ctrl B แล้วก็เลือกเป็น segment เป็นสองนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับให้เราเลือกเส้นตรงกลางอีกทีนะครับ โดยการกด Ctrl ลบนะครับ Interface ผมมันเป็นตัวนี้นะครับ Ctrl ลบโอเค หรือว่าจะมาเลือกก็ได้นะครับ เมื่อกี้ย้อนกลับแล้วมันหายนะครับผม ก็ Alternate Shift แล้วก็เลือกเส้นตรงกลางนะครับ มันจะยุ่งยากแค่ขั้นตอนนี้แหละครับผม เดี๋ยวที่เหลือมันก็จะง่ายแล้วนะครับผม แล้วเราก็ทำการเลื่อนลงแกน Z นะครับ ให้เป็นรูปทรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ Subdivision นะครับ สักสองนะครับผม ก็เลือกเป็น Shade Smooth โอเค แล้วก็มาจัดทรงนิดนึงนะครับ ตรงปลายมันก็จะรวบหมดเลยนะครับผมอืม โอเค ตรงปลายเราจะเดี๋ยวปิด Subdivision ก่อนนะครับ แล้วตั้งเป็น Shade Shade Flat ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาจัดการเส้นกันก่อน ตรงปลายแหลมนะครับ ให้สเกลให้เป็นเรียวๆแบบนี้นะครับผม เพื่อเส้นเราจะได้ไม่ดูหนาเกินไปนะครับผม มันจะได้เป็นธรรมชาตินะครับ มันจะได้ปลายเป็นแหลมๆแบบนี้นะครับ ทำทีเดียวเราสามารถเก็บ ตัว texture ไว้ใช้ได้ยาวเลยนะครับผม ทำครั้งเดียวนะครับผม แล้วก็เซฟ เป็น JPEG นะครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลอง Subdivision ดูนะครับ Shade Smooth ก็จะได้ตัวนี้มานะครับผม แล้วก็ เราก็ทำการจัดทรงนิดนึง แต่โดยรวมก็โอเคแล้วนะครับ ต่อไปเราจะตัดเส้นแนวนี้นะครับผม ผม Ctrl R ช่วงนี้นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็ทำการดึงลงนิดนึงนะครับ เพื่อให้เส้นมันดูโค้งๆหน่อยนะครับ มันจะได้ไม่แข็งนะครับ จะได้ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ก็ปรับสัดส่วนนิดนึง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ผมโอเคละ จากนั้นนะครับผมเราจะมาทำตัว material กันนะครับ ก็กด new เข้าตรงนี้นะครับ shader editor ก่อนนะครับ แล้วก็ กด new นะครับ ตอนนี้ ผมจะแบ่ง เป็นสองส่วนนะครับผม อันดับแรกนะครับ ให้เราเพิ่ม mix อาร์ จี บี ไปก่อนนะครับ ดึงเข้า color นะครับผม ตัวล่างจะเป็นสีของตัวก้านนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นสีของใบนะครับ แล้วก็ใช้ color ramp นะครับ เดี๋ยวเรามาทำส่วนตัว flag ก่อนนะครับ flag ก็จะมี color ramp แล้วก็ separate อ่า x y z นะครับ ใช้แกน Z นะครับผมดึงเข้าไปตรง color ramp นะครับ แล้วก็ texture coordinate นะครับ ตรงนี้ใช้เป็น generate นะครับ ก็สลับสีนิดนึงให้ก้านมันเป็นสีแดงนะครับผม ลองดูประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับ ตัวก้านเราจะใช้สีเดียวนะครับ ก็คือสีแดงนี่แหละครับ แล้วก็ เราจะมาจัดการส่วนที่สองครับ จะเป็นส่วนของ อ่า color หนึ่งนะครับ ส่วนลวดลายของตัวใบนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราสร้าง color ramp ขึ้นมาหรือว่า copy ตัวนี้มาก็ได้นะครับ Shift D copy มาแล้วก็ ดึงสีเขียวตรงนี้เข้ามาเลยนะครับ แล้วก็โยงเข้าไป ตรงนี้จะใช้เป็น ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นสีของตัว ใบของเรานะครับผม อันนี้ ลองสักสามสีก่อนครับ เป็นเขียว เขียวอ่อน เขียวกลาง แล้วก็เขียวเข้มนะครับ ผมจะเรียงประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ต่อไปนะครับก็เป็น color ramp นะครับ ดึงตรงนี้มาเลยนะครับ copy มาเลย แล้วก็ โยงเข้าไปนะครับ ต่อไปใช้เป็น Voronoi texture นะครับ ดึง color เข้า fac นะครับ เริ่มมาแล้วนะครับผม แล้วก็ต่อไปใช้เป็น noise texture นะครับ ตรงนี้ก็ใช้ color นะครับ ดึงเข้า vector เข้าไป แล้วก็ สุดท้ายก็ มีอีกสองตัวนะครับ mix อาร์ จี บี วางลงไปนะครับผม แล้วก็ ดึงเข้าเวกเตอร์นะครับ ตรงนี้เราจะใช้เป็น add นะครับผม แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น texture coordinate ก็ copy มาเลยนะครับ copy ตัวข้างบนมานะครับ ต่อไปเรามาโยงแกนกันนะครับผมก็ ตัว add ตัวนี้นะครับ เราจะใช้เป็น object นะครับ ดึงเข้ามาตัวแรกนะครับ ส่วนตัวนี้จะใช้เป็น normal นะครับ normal ลายมันก็จะสเปซสปะแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้มันจะเป็นสีแล้วนะครับ อันนี้ตามใจชอบเลยนะครับ ใครอยากให้ต้น ต้นบอนของเรามันสีออกมาโทนไหนนะครับ ก็ ก็จัดการได้เลยนะครับผม ตรงนี้ไม่ตายตัวนะครับ หรือว่าถ้าใคร อยากเพิ่มให้มันลายมันแปลกอีกก็เพิ่ม color ramp เข้าไปตรงนี้นะครับ ระหว่างตัวนี้ตัวที่สามนะครับ มันก็จะให้สีที่ อันนี้เอาไป mix กันเล่นเลยนะครับผม ตามใจชอบเลยนะครับ ผมขอลองไล่สีแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงก้านมันนะครับผมให้เราอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ขอปรับนิดนึงนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ เราจะสังเกตว่าตรงเนี้ยตรงปลายมันนะครับผมมัน สีมันไม่เรียวนะครับผม ให้เราทำการกลับไปแก้ตัว Object ของเราก่อนนะครับ ให้ดึงจุดตรงนี้นะครับที่มันแหลมลงมาเนี่ย รอบๆนี้นะครับหรือจะใช้เป็น Live View ก็ได้นะครับแล้วเราเลือก รวบข้างล่างเลยนะครับ แล้วก็ลบ ตรงอื่นทิ้งนะครับเอาแค่ตรงปลายนะครับผม เนี่ยนะครับตรงปลาย ตรงตรงปลายของใบของเส้นนะครับ แล้วเลือกจุดกลางจุดเดียวนะครับผมแล้วทำการ เลื่อนมันขึ้นไปให้ตรงกลางนะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะสังเกตว่าตัวสีตรงก้านนะครับมันจะแหลมแล้วนะครับ คือ separate x y z เนี่ยถ้าเราคำนวณแกน z นะครับ มันจะวิ่งตามแกน z เลยนะครับ หรือว่าถ้ามันลึกไปนะครับเราก็ทำการ ดึงมันลงมานะครับ ดึงมันลงมานิดนึงนะครับกดชิปด้วยก็ได้นะครับให้มันดึงลงมาช้าๆแบบนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าตอนนี้ผม พอใจลวดลายประมาณนี้นะครับผม ผมก็จะทำการ ขึ้นไป top view เลยนะครับผมขึ้นไป top view แล้วเรากดเซตกล้องเข้าไปนะครับ Control Alternate ศูนย์นะครับผมแล้วก็ล็อก กล้องไว้ที่ top view นะครับ ที่ผมไม่ bake texture นะครับเพราะว่า เพราะว่าลอง bake แล้วนะครับมันลายมันไม่ตรงที่เราทำไว้นะครับ ลอง bake แล้วลายมันไม่ตรงครับผมก็จะทำการใช้วิธี render แทนนะครับ ก็เซตกล้องขึ้นไปก่อนนะครับใช้กล้องเป็น orthographic นะครับผมแล้วก็ หามุมให้พอดีนะครับ โอเค แล้วก็ตั้งค่าอันนี้ความละเอียดแล้วแต่ชอบเลยนะครับ เป็นจัตุรัสนะครับ ถ้าใครอยากได้ความละเอียดสูงก็ตั้งเป็น สามพัน สี่พัน เลยก็ได้นะครับผม ผมใช้ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ render ตั้งเป็น สามร้อย นะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ใครอยากให้มันละเอียดก็ตั้งเยอะๆนะครับ นี่ผมสาธิตให้ดูนะครับ ส่วนการ denoise ผมใช้เป็น node denoise ใน Com Composite นะครับผม Compositor นะครับ จากนั้นนะครับกด render เลยนะครับ โอเค ก็ render แล้วก็ แล้วก็ save เลยนะครับผม ผมตั้งเป็น JPEG นะครับ ใครอยากได้หลังใสก็ render เป็น PNG ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัว texture ตัวนี้ขอบมันไม่ค่อยเป๊ะนะครับ ผมก็เลยยังไม่ก็ render เป็น JPEG ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะมาบอกวิธี render เป็น PNG นะครับ เพื่อเวลาปั้นใหม่เราก็ไม่ต้องปั้นเป็นรูปทรงใบแล้วนะครับ ปั้นเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ มันทำได้สองวิธีนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ save texture ไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็กลับมาที่ตัวสมมติว่าเวลาเราจะสร้างใบนะครับ เราก็แค่ใช้แค่เส้นนะครับ ตรงเนี้ยเนี่ยใช้แค่เส้น หรือจะใช้เป็น single vert ก็ได้นะครับ ทำการลากเป็นรูปทรงของตัวใบนะครับผมก็ใช้ single vert สร้างเป็นรูปทรงใบได้นะครับผม อันนี้แล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ผมก็ใช้วิธี Copy เส้นตรงนี้มานะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด F นะครับ เพื่อสร้างเส้นเลือกเส้นก่อนนะครับ แล้วก็ F เลือกพื้นผิวเอ่อสร้างพื้นผิวให้มันนะครับผม แล้วก็จากนั้นก็ตัดเส้นตรงกลางใบนะครับหนึ่งเส้น โอเค เพื่อเวลาเราอ่า subdivision แล้วนะครับ มันจะได้คมนะครับผม ก็ Ctrl B ไปนิดนึง ใช้เป็นหนึ่ง step ก็พอนะครับ โอเค จากนั้นนะผมเราก็เข้าไปตรง shader editor นะครับ กด new นะครับ ตรงนี้เราจะใช้เป็น image texture นะครับ แล้วก็ดึงเข้าไปตรง base color เลยนะครับผม แล้วก็เลือก texture ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ ตัวนี้ จากนั้นให้เราขึ้นไปมุม top ก่อนนะครับ แล้วก็เลือก face ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ unwrap กาง ยู วี ก่อนนะครับ เราจะใช้เป็น Project from View นะครับผม โอเค จากนั้นก็ไปที่ ยู วี Editor นะครับ แล้วก็เลือกรูปที่เราใส่เข้าไปนะครับ โอเค กดแท็บ ตัว ยู วี ของเราก็จะมาอยู่ตรงรูปแล้วนะครับ ก็ทำการจัดทรงมันนิดหน่อยนะครับผมให้ตรงกับ texture ของเรานะครับผม วิธีนี้มันค่อนข้างประหยัดเวลานะครับ เวลาเราทำรูปขายหรือว่าอยากมีหารูปไม่เจอนะครับ ก็ทำเองเลยนะครับผม แล้วก็เราสามารถกำหนดสีได้ด้วยนะครับ ว่าอยากให้ตัวใบของเราเนี่ยเป็นสีอะไรนะครับผม ก็กลับไปที่ Shader Editor นะครับ สีมันจะออกซีดๆก็ลด Specular ลงก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะใช้ใช้ อาร์ จี บี Curve ก็ได้นะครับ อาร์ จี บี Curve นะครับ วางตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่ม Contrast ให้มันนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ใช้วิธีที่ผมเคยสอนได้เลยนะครับใช้เป็นตัว lattice ก็ได้นะครับ ในการควบคุมรูปทรงของใบนะครับ ก็ตั้งเป็นสักประมาณนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ modifier นะครับ ก็เลือกเป็น lattice นะครับผม แล้วก็ ก็สามารถกดควบคุมได้เลยนะครับ อ๋อ ลืมเลือก lattice นะครับ ก็เอาตัวจิ้มมาจิ้มก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อย แล้วก็พอเรา edit ตัว lattice นะครับ มันใบแล้วก็จะโค้งไปแบบนี้นะครับ ถ้ามัน โค้งไม่สวยแล้วก็ เพิ่มเส้นเข้าไปหน่อยนึงนะครับผมเพื่อให้ เวลาเรา subdivide นะครับมันจะ มันจะสวยงามกว่านะครับผม เวลางอนะครับมันก็จะสวยด้วยนะครับ ก็เลือกเป็น shade smooth นะครับ แล้วก็เพิ่ม solidify หน่อยนึงนะครับ เลื่อนไว้ บนสุดก็ได้ครับ solidify แล้วก็ เพิ่มความหนาให้ใบนะครับ ถ้าอยากให้มัน โค้งแบบละเอียดหน่อยก็สี่คูณสี่ไปเลยนะครับผม ก็โรเตทนิดนึง สอนกระถางอีกนะครับเดี๋ยวย้ายกระถางออกไปก่อนนะครับ ข้อสำคัญนะครับเวลาเราจะย้าย ตัวโมเดลนะครับให้ย้ายโครง lattice ไปด้วยนะครับผม พอเราจะกลับมา edit ก็ปิด lattice ได้นะครับ ก็จะกลับมา edit ได้ ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอาไปเรียงในกระถางนะครับ อยากได้ลายแปลกๆก็ทำเองได้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้วิธี render เป็น texture นะครับแล้วก็เอามาใส่ ส่วน ถ้าจะใช้เป็น แบนๆนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ถ้าใช้เป็น PNG นะครับ ก็ต้องตัดขอบ มันให้ดีนะครับผมให้มันโค้งสวยๆเลยนะครับ พื้นตรงนี้ต้องเอาออกไปก่อน เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ฟิล์มนะครับ แล้วก็ อยู่ตรงรูปกล้องนี้นะครับ Render Property แล้วก็ฟิล์มแล้วก็ Transparent นะครับ ก็ติ๊กถูกไปแล้วก็ เอากล้องเข้าไปจับเลยนะครับผม นี่แล้วก็ จัดทรงใบให้สวยนะครับ Specular อาจจะลดลงหน่อยนะเพราะว่ามันสะท้อนแสงไฟนะครับ จากนั้นก็ render เลยนะครับผม แล้วก็ Save as นะครับ เป็น PNG นะครับผม ให้เลือก อาร์ จี บี เอ นะครับผมใช้ Alpha ด้วยนะครับ มันจะได้หลังใสนะครับผม อ๋อ render ใหม่นะครับ ลืมปิด lattice ตอน render นะครับ ก็ว่ารูปทรงมันเพี้ยนๆ Save as เลยครับผม save ทับไปเลย แล้วก็ผมใช้ Color Depth เป็น สิบหก Compression ศูนย์นะครับ ไฟล์ PNG มันจะค่อนข้างหนักนะครับ เราจะ Compression มันนิดนึงก็ได้นะครับ มันจะไม่เสียรายละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็เลือกเป็น อาร์ จี บี เอ นะครับ แล้วก็ save วิธีใช้งานนะครับผม ให้เราสร้างสร้าง plane ขึ้นมาหนึ่งใบนะครับ ตอนเรา render เรา render เป็นจัตุรัส เราก็สร้างเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่ามานะครับ แล้วก็กด New นะครับ เลือก Image Texture นะครับ เดี๋ยว render ให้ดูเลยนะครับผมก็เลือกเป็นรูปที่เราเซฟเป็น PNG ไว้นะครับ โอเค แล้วก็ลด Specular นิดนึง แล้วก็เพิ่ม Mix Shader นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Transparent นะครับ ไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็ดึง Alpha นะครับ เข้า Fac นะครับ เท่านี้ก็จะได้ตัวใบมาแล้วนะครับผม ส่วนสีก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันสีมันไม่ตรงแล้วก็เพิ่ม อาร์ จี บี Curve ไปเพิ่ม Contrast ให้มันนะครับ อยู่ที่การจัดแสงอีกทีนะครับผม มันเหมาะกับงานที่มีต้องการเฟสน้อยๆนะครับผม นี้ก็มันคำนวณเป็นหนึ่งเฟสนะครับ อันนี้คือวิธีการสร้างแบบ PNG นะครับ กรณีที่ไม่ต้องการให้เครื่องมันกินสเปคสูงนะครับผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ ตัวรูปตรงนี้เราสามารถแต่งแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมี Brightness and Contrast ก็ลดแสง อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับโหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่ PNG ให้ใบไม้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการทำ อ่า material ต้นบอนสีนะครับผม ก็ลองเอาไปทำเป็น texture ของตัวเองดูนะครับ ทำได้หลากหลายแบบนะครับ เอาลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีเทคนิคอะไรใหม่ๆก็จะเอามาลงให้อีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ